กำลังจะเข้าสู่วันหยุดหยุด long weekend มีใครจะไปหัวหินบ้าง long weekend นี้ยกมือขึ้น รู้ไหมครับว่าหัวหินเป็นหมุดหมายปลายทางของประเทศคนเกษียณจากต่างประเทศกว่า เจ็ดสิบ ประเทศนะฮะและที่น่าสนใจนี่นะครับปัญหาหัวหินมีตั้งหกข้อหนึ่งในนั้นคือ โทษนะฮะหมาจรจัดเป็นปัญหาต้องเร่งแก้ในสายตาคนต่างชาติที่เขาคิดว่าเมืองนี้คือเมืองสำหรับชีวิตบั้นปลายของเขาหรือชีวิตหลังเกษียณ เรื่องนี้ครับได้รับการเปิดเผยจากทางด้านของผู้ที่ไปสำรวจความคิดเห็นของชาวต่างประเทศที่เขาเกษียณแล้วนะครับอยู่อาศัยอยู่ในหัวหินเนี่ยโอ้โหมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก สัญชาติเลยนะฮะก็คือคุณจิโอวานี่แวนดัมผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจดิจิทัลของบริษัทซิสกาดีไซน์จำกัดนะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์นะครับทีนี้พอเขาไปสัมภาษณ์คนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบหก ประเทศที่เป็นคนเกษียณแล้วที่อยู่ในหัวหินเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปตะวันตกแล้วก็อเมริกาเหนือก็คนคนส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเอาง่ายๆนะครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เขาไปสัมภาษณ์คนที่เกษียณแล้วก็คือ ห้าสิบห้า ปีขึ้นและอยู่ในหัวหินมาอย่างน้อย หก เดือนต่อปีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอยู่หัวหินนะฮะอยู่ในประเทศไทยมาถึง สิบสอง ปี ห้า เดือน และก็หนึ่งในสามใช้ชีวิตและอยู่อาศัยในหัวหินมาไม่น้อยกว่า สิบ ปีนี่คือกลุ่ม ผลสำรวจแสดงว่าค่อนข้าง ค่อนข้างตรงเป้าเลยแหละครับ ค่อนข้างตรงเป้าเลยเอาละทีนี้พอรู้แล้วว่าเขาสัมภาษณ์ถูกกลุ่มถูกคนแล้วตรงเป้านี่นะฮะปรากฏว่าปัจจัยที่ทำไมคนต่างชาติโดยเฉพาะชาวฝรั่งโลกตะวันตกอเมริกาหรือยุโรปตะวันตกชอบมากเลยในการปักหมุดหมายหัวหินให้เป็นเมืองที่สำหรับหลังเกษียณเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งหัวหินเนี่ยบรรยากาศสงบ เป็นเมืองที่ใกล้ชิดกับชายหาดมากๆค่าครองชีพก็เหมาะสมไม่ได้บอกว่าถูกหรือแพงนะฮะแต่บอกว่าเออค่าครองชีพเหมาะสม สภาพอากาศเองก็ดีดีนะฮะในสายตาฝรั่งมังค่าบอกว่าสะดวกด้วยเวลาเดินทางเข้ากรุงเทพ แต่ถ้าอันนี้ไปถามคนไทยก็ไม่แน่นะฮะต้องดูต้องดูกันต่อนะฮะและหลายคนก็บอกว่ารู้จักหัวหินจากคำแนะนำของเพื่อน word of mouth นะฮะคือการบอกต่อกันมาแล้วก็บางคนเคยเดินทางมาเยือนหัวหินก่อนตัดสินใจมาอยู่หัวหินถาวรเลยนะครับแล้วบางคนก็บอกด้วยซ้ำไปครับว่าหัวหินไม่ใช่เมืองใหญ่อะแต่มีทุกอย่างที่ต้องการถ้าไปกรุงเทพก็เดินทางสะดวกนะอันนี้ในสายตาของคนคนต่างชาติที่ก็อยู่กันเนี่ยนะครับอ่ะงั้นถามท่านผู้ชมครับ ถามท่านผู้ชมนะฮะ เมือง จังหวัดหรือหมุดหมาย ในการที่ท่านผู้ชมจะเกษียณ นะ ระหว่างนะฮะ ระหว่าง หัวหิน กับภูเก็ตเลือกอะไรส่ง เลือกครับผมให้สองจังหวัดนะฮะเพราะว่ามันก็ เปรียบเทียบใกล้เคียงกันอยู่ใกล้ทะเลมีชายหาดฝรั่งก็อยู่เยอะนะฮะการเดินทางแน่นอนภูเก็ตมันไกลกว่าแต่เอาถามท่านผู้ชม ถ้าให้เลือกระหว่างภูเก็ตกับหัวหินนะฮะ เวลาที่ท่านผู้ชมเกษียณท่านผู้ชมจะเลือกไปเมืองไหนระหว่างภูเก็ตหรือหัวหินส่งครับนะฮะ ระหว่างภูเก็ตหรือหัวหินครับท่านผู้ชมจะเลือกเกษียณชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับจะเลือกไปที่ไหนฝรั่งของฝั่งตะวันตกเลือกหัวหินนะฮะแต่ถ้าถามคนไทยอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมจะเลือกเกษียณชีวิตตัวเองระหว่างภูเก็ตหรือหัวหินจะเลือกเมืองไหนถ้าใครเลือกภูเก็ตพิมพ์ภูเก็ตถ้าใครเลือกหัวหินพิมพ์หัวหินนะครับทีนี้อีกท่านหนึ่งที่ทำผลสำรวจร่วมนี้กันมาเนี่ยก็คือผู้ก่อตั้ง Be Well Medical Center ก็คือไฮโกเอมานูเอลนะฮะแกบอกว่าปัจจัยที่ทำให้คนโลกตะวันตกหรือฝรั่งเนี่ยนะฮะมาอยู่เนี่ยปัจจัยบวกๆมันก็มีนะแต่ปัจจัยที่ตอนนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่อยากจะอยู่หัวหินเหมือนกันในแง่ของต่างชาติเนี่ยนะครับก็คืออะไรรู้ไหมฮะ ค่ารักษาพยาบาลและค่าประกันสุขภาพที่สูงมาก นะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยกลายเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้คนต่างชาติในกลุ่ม ห้าสิบห้าถึงหกสิบ คือประมาณเพิ่งเริ่มต้นเกษียณเนี่ยนะฮะต้องทบทวนกันละเพราะว่าไอ้ค่ารักษาพยาบาลกับค่าประกันสุขภาพเนี่ย มันแพงและมันสูง เพราะฉะนั้นถ้าคนกลุ่มที่เพิ่งเกษียณโดยเฉพาะเป็นคนฝรั่งจากโลกตะวันตกเขาบอกว่าถ้าอยู่ระยะยาวนี่ไม่แน่แล้วสำหรับหัวหินนะครับอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองจากผลสำรวจหนึ่งที่ออกมานะครับทีนี้ปัญหาที่คนฝรั่งเขาสะท้อนออกมาในหัวหินตอนนี้มีอยู่หกข้อนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะฮะที่ว่าขนาดฝรั่งเขายังมองออกมาเลยว่าต้องรีบแก้ไขอะไรหกข้อในหัวหินเนี่ยข้อหนึ่งฮะความปลอดภัยบนท้องถนน โดยเฉพาะอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในหัวหินอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองฮะคุณภาพอากาศและมลพิษตามฤดูกาลอ่านะฮะ ผลสำรวจก่อนหน้านี้บอกว่าอากาศดีถูกไหมฮะแต่หลังๆนี่ไม่แน่แสดงว่าแถวหัวหินก็อาจจะมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่เหมือนกันในบางซีซั่นนะฮะ ข้อที่สามนะฮะระบบภาษีสำหรับคนเกษียณอายุที่ไม่แน่นอน โอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกว่าทำไมหัวหินมีเรื่องของระบบภาษีสำหรับผู้เกษียณอายุที่ไม่แน่นอนนะฮะข้อที่สี่ฮะยุ่งยากขั้นตอนการขอวีซ่าแล้วก็อยู่กันแบบยาวๆอ่า <laughs> กลายเป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะครับต่อมาฮะ ข้อที่ห้าความสะอาดในเขตเมืองหัวหินอ้าวนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นสจสทสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะฝรั่งสะท้อนแล้วนะครับว่าความสะอาดในเมืองหัวหินเป็นปัจจัยข้อที่ห้าและปัญหาข้อที่หกครับอันนี้ฝรั่งมองนะฮะปัญหาสุนัขจรจัดส่งผลต่อภาพลักษณ์ของหัวหินนะครับโอ้มีหกข้อเนี่ยหนึ่งในหกคือปัญหาสุนัขจรจัดจะทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองหัวหินเนี่ยไม่ดีนะครับ